คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าว INN ได้ลงพื้นที่ตระเวนติดตามความปลอดภัยของทางม้าลายและทางเท้ารวมทั้งพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนน บริเวณแยกห้วยขวาง แยกอโศกมนตรีและถนนสีลมค่ะ ก็พบนะคะว่ามีทางม้าลายในหลายจุดที่ยังไม่ได้มีการรับการแก้ไข รวมทั้งไม่มีปุ่มกดสัญญาณไฟ ส่วนด้านพฤติกรรมของผู้ใช้รถใช้ถนนก็มีบางส่วนค่ะที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร ทั้งการขับรถบนทางเท้า แล้วก็การขับรถจอดบนทางม้าลายค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมอกระต่ายได้สร้างความตื่นตัวให้กับสังคมไทยในระยะหนึ่ง จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 1 เดือนแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นเริ่มเงียบหายไป โดยคดีดังกล่าวได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของอัยการ อีกทั้งด้านพ่อแม่ของหมอกระต่ายเองก็ได้มีการยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกรุงเทพมหานครหน่วยงานละ 72 ล้านบาท ทั้งนี้ปัจจุบันผู้ใช้รถใช้ถนนเริ่มกลับมาหละหลวมและคืนสู่พฤติกรรมเดิมๆ เห็นได้จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการขับรถชนคนขณะข้ามทางม้าลาย และการเฉี่ยวชนคนบนทางเท้า วันนี้ทีมข่าว INN จึงตระเวนสำรวจทางม้าลายที่ยังไม่ได้รับการปรับแก้ไข รวมทั้งสำรวจพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนบริเวณแยกห้วยขวาง แยกอโศกมนตรี และถนนสีลม ซึ่งถือเป็นเส้นการจราจรติดขัดหนาแน่น และมีทางม้าลายหลายจุด พบว่าบริเวณแยกห้วยขวางมีทางม้าลายเชื่อมกันทั้ง 4 จุด แต่ทุกจุดยังไม่ได้รับการปรับแก้โดยการทาสีแดง หรือมีปุ่มกดสัญญาณไฟคนข้าม ทำให้คนเดินเท้าส่วนใหญ่ต้องรอสัญญาณอัตโนมัติ ซึ่งบางครั้งสัญญาณเกิดการดีเลย์ อีกทั้งรถบนถนนมีบางส่วนที่จอดทับเส้นทางม้าลาย และฝ่าฝืนสัญญาณคนข้ามขณะเป็นไฟเขียว นอกจากนี้ยังมีการจอดรถขายของและขับขี่บนทางเท้าอยู่ตลอด แม้ว่าจะมีป้ายห้ามจอดหรือขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์บนทางเท้า ที่ทางฝ่ายเทศกิจเขตแปะไว้ตามเสาไฟเป็นระยะก็ตาม โดยการขับขี่บนทางเท้าส่วนใหญ่มักเป็นวินมอเตอร์ไซค์และไรเดอร์ขนส่งอาหาร ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีกระแสข่าวมาแล้วสำหรับการขับขี่บนทางเท้าของไรเดอร์ จนกระทั่งเฉี่ยวชนคนที่กำลังสัญจรไปมา ส่วนบริเวณแยกอโศกมนตรี ทางม้าลายส่วนใหญ่ถูกปรับแก้ไขด้วยการทาสีแดง เพื่อขยายทางม้าลายแล้ว และทุกจุดมีปุ่มกดคนข้ามเพื่อข้ามทางม้าลาย โดยด้านพฤติกรรมของคนขับก็ยังมีบางส่วนจอดทับเส้นทางม้าลายอยู่ แต่ไม่พบการขับขี่บนทางเท้าที่บริเวณจุดนี้ จุดสุดท้ายบริเวณถนนสีลม ซึ่งถือเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่มีทางม้าลายถี่มากกว่าบริเวณอื่น และมีความเสี่ยงมาก เนื่องจากรถบนท้องถนนมักขับกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางม้าลายเกือบทุกจุดบริเวณนี้ยังไม่ได้รับการปรับแก้ไขด้วยการทาสีแดง รวมทั้งยังไม่มีปุ่มกดคนข้าม ทำให้คนข้ามถนนต้องคอยระแวดระวังและสังเกตด้วยตนเอง ทั้งนี้ภาพรวมการสำรวจถนนทั้ง 3 เส้นยังคงพบการฝ่าฝืนกฎจราจรและการขับขี่บนทางเท้าให้เห็น แม้ว่าทางกรุงเทพมหานครจะมีการเข้มกวดขันเทศกิจแต่ละเขต ในการจอดรถหรือขับขี่บนทางเท้าอย่างต่อเนื่อง โดยหากพบฝ่าฝืนจะดำเนินการเปรียบเทียบปรับขั้นต่ำ 2,000 บาททุกราย และหากมีเหตุเฉี่ยวชนผู้สัญจรบนทางเท้าจะเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุด 5,000 บาทแล้วก็ตาม